คำถามต่อไปว่า การนมัสการหลวงพ่อผู้ที่ได้ พระโสดาบันแล้ว ยังติดอยู่ในรูปรสกามารมณ์อยู่หรือ หาทางและฝึกใจที่จะฝืนใจ ถอดถอนอยู่เสมอบ่อยๆใช่หรือไม่ อันนี้สำหรับบางคนส่วนมากในขั้งพุทธกาลแล้วถ้าบรรลุพระโสดาแล้วเป็นฆราวาสนี่นะจะอยู่ตัวเพียงเท่านั้น ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น แต่ผู้จะมีการปฏิบัติเพื่อจะให้ เพิ่ม คุณธรรมให้สูงกว่านี้ก็มีแต่มีส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ตัวเพียงเท่านั้นเอง ถ้าผู้เป็นพระโสดาแล้วก็อยู่โสดาจนถึงวันตาย ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าผู้บรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคาก็เป็นถึงวันตายคือไม่แล้วก็ยื่นขึ้นไปเป็นพระอนาคาเลยส่วนใหญ่ ถ้าเป็นฆราวาสเป็นพระอนาคามีแล้วก็อยู่ให้เป็นพระอนาคานั่นแหละ ถึงวันตายเช่นเดียวกัน นี่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าอยากขยับขยื่นไปได้สูงกว่านี้ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการเทศตัวเองใหม่ คือการบวชหรือออกปฏิบัติเข้มงวดกวดขันเป็นคนไม่มีอะไรเลยนะอันนั้นขึ้นได้ ขยับขยื่น ภูมิธรรมตัวเองได้ขึ้นได้ แต่ถ้าธรรมดาบรรดานั่นอ่ะมันจะมีความพอใจ มีความยินดีที่เรามีอยู่ นี่คือส่วนมากพระโสดาเป็นอย่างนี้ เป็นพระโสดาที่ได้อย่างนี้แล้วเมื่อตายไปเนี่ย คือลักษณะโสดามันมีลักษณะสามระดับมีอย่างหยาบพระโสดาอย่างหยาบหยาบโสดาอย่างกลางและโสดาอย่างละเอียด ถ้าผู้บรรลุโสดาอย่างหยาบหยาบทำพื้นฐานธรรมดาเรียกว่าสตคตุปรมะโสดา พวกนี้จะอยู่เกิดกับโลกนี้7 ชาติไม่เกิน7 ชาติ ก็สามารถเข้าสู่พระนิพพานได้ ถ้าพระโสดาใน โกลังโกลาโสดาจะอยู่เกิดมนุษย์นี่อีกภายในไม่เกิน3 ชาติไปสู่พระนิพพานได้ ถ้าพระโสดาขั้นละเอียดหรืออีกชาติเดียวคือเอกพีชี ก็จะเกิดเป็นพระโสดาได้ สมมุติว่าในยุคนี้สมัยนี้ ถ้าผู้ใดบรรลุพระโสดาในยุคนี้ในชาตินี้แล้วเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเนี่ยผู้นั้นถ้าเป็นเอกพีชีโสดา ผู้นั้นจะคอยมาเกิดอีกชาติเดียวคือพระศรีอริยเมตไตร จะมาเกิดในช่วงนี้ไม่ได้ หรือชาติเดียวมาเกิดครั้งสุดท้ายคือพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็ฟังเทศเป็นพระอริยเจ้าพระ Arahant ไปเลย เนี่ยใครต้องการไหมอย่างนี้เอาชาติเดียวเนี่ย เมื่อได้ชาตินี้แล้วก็ไปคอยพระศรีก็แล้วกันเห็นมาความพระศรีก็แล้วกัน ทีนี้ผู้จะมาเกิดอีกใน7 ชาติก็ดีหรือ3 ชาติก็ดีเนี่ยพวกนี้จะมาเกิดในตระกูลที่เป็นสมาธิพวกนี้หาที่เกิดได้ หาเกิดในตระกูลที่เป็นสมาธิเพื่อเขาจะไม่ทำชั่วทำต่อไป ตระกูลอันธพาลเขาจะไม่เกิด จะไม่เกิด เป็นตระกูลที่เป็นสมาธิเป็นตระกูลที่มีความเมตตาสงสารสัตว์อยู่เสมอๆเขาไม่ทำชั่วอะไรเลย ในการเกิดมาทั้งหมดเนี่ยเขาก็อยู่กันไปอยู่กันไป พวก การมาเกิดเนี่ยจะมาเกิดส่วนมากจะมาเกิดในนอกศาสนา อยู่ในสุญญกัปก็เกิดได้พวกนี้ คือเกิดเป็นภพชาติธรรมดาธรรมดานั่นเอง แต่ไม่ปฏิบัติขยับเขยื่อนไปได้ แล้วก็ตายไป